ค่ะคุณรณภพคะถือว่าขณะนี้เรามีนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะหลังจากพิธีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสร็จสิ้นนะคะพลเอกประยุทธ์ได้มีการแถลงนะคะว่าจะทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถเพื่อนำพาประเทศนะคะเดินไปข้างหน้าแล้วระบุด้วยนะคะว่าจะมีการนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีเพื่อโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะแต่งตั้งในช่วงเวลาเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
ที่ในการที่จะมาดูแลสมาคมแม่บ้านนักกีฬาในระดับมหาวิทยาลัยค่ะ
พิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะคะโดยนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นผู้อัญเชิญพระบรมราชโองการวางบนแท่นและนางนรรัตน์พิมพ์เสนเลขาธิการรัฐสภาเป็นผู้อ่านพระบรมราชโองการจากนั้นค่ะพลเอกประยุทธ์ได้เปิดกรวยดอกไม้และถวายบังคมหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์รับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพร้อมกับได้โค้งขอบคุณประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติและข้าราชการที่เข้าร่วมพิธี
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จากนั้นนะคะพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยพลเอกประยุทธ์รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นเกียรติแก่ครอบครัวและวงตระกูลพร้อมตระหนักในหน้าที่รับผิดชอบจะนำพาประเทศเดินไปข้างหน้าย้ำว่าจะมีการตั้งคณะรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินให้เร็วที่สุดภายในเดือนตุลาคมนี้และจากนี้จะทำงานใกล้ชิดกันระหว่างรัฐบาลและคสช.วอนว่าประชาชนอย่ากังวลเกี่ยวกับตัวบุคคลจะเร่งสร้างทุกระบบให้เข้มแข็งเดินหน้างานด้านความมั่นคงแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมและกระบวนการยุติธรรมพัฒนาปรับปรุงตนเองทุกมิติเพื่อรองรับการปฏิรูปและร่วมกันพัฒนาประเทศชาติไปสู่ความสำเร็จสำหรับพิธีที่สำคัญนี้นะคะก็มีรองศาสตราจารย์นราพรจันโอชาคู่สมรสของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ร่วมพิธีด้วยโดยบุตรสาวสองคนนั้นไม่ได้เข้าร่วมพิธีนะคะเนื่องจากอยู่ระหว่างการศึกษาต่อต่างประเทศสำหรับบุคคลที่เข้าร่วมก็ประกอบไปด้วยผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการเหล่าทัพปลัดกระทรวงกลาโหมปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดทุกกระทรวงตลอดจนนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองบัญชาการกองทัพบกค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามนะคะประวัติความเป็นมาของนายกรัฐมนตรีคนใหม่นายกคนที่ ยี่สิบเก้า ว่าจะมีบุคลิกอย่างไรจะเป็นคนอารมณ์ดีหรือว่าจะเป็นคนเคร่งขรึมสำนักข่าวไทยมีรายงานพิเศษให้ได้ติดตามกันค่ะ
จันทร์โอชา
ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีมติเห็นชอบเลือกให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่
นะครับ ในการที่จะเสนอ เพื่อให้รับการแต่งตั้ง เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เสียง พลเอกประยุทธ์ถือเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารคนที่ห้าที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาจอมพลป.พิบูลสงครามจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และจอมพลถนอมกิติขจรและเป็นผู้บัญชาการทหารบกคนที่เก้าและเป็นคนแรกในรอบ
ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สิบสอง ปีที่สามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย พลเอกประยุทธ์ได้แต่งเพลงคืนความสุขให้ประเทศไทยเพื่อสื่อความหมายจากใจที่ต้องการคืนความสุขให้ประชาชน หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติยอมรับไม่มีใครเห็นด้วยกับการรัฐประหารแต่ประเทศต้องเดินหน้าต่อไปต้องมีการปฏิรูปต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่แนวทางที่ดีขึ้น
อดีตผู้นำประเทศของไทยท่านหนึ่งนะครับที่เป็นนักประชาธิปไตยนักสิทธิมนุษยชนผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อท่านนะครับก็เคยพูดไว้ว่าไม่มีใครสนับสนุนการรัฐประหารอยู่แล้วนะแต่ก็เห็นด้วยในการ เสริมสร้างประชาธิปไตยใหม่ของไทยให้ยั่งยืน นั้นไม่อยากให้ทุกคนมาพูดแบบรัฐประหารว่ามันดีไม่ดีอย่างไรเพราะมันเกิดขึ้นมาแล้วทำมาแล้วมันก็ต้องคอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันสนับสนุนให้เกิดสิ่งที่ดีๆในระยะเวลาสั้นในระยะเวลาที่เราจะต้องปฏิรูปเนี่ยน่าจะดีกว่าดีกว่าที่จะต่อต้านในตั้งแต่แรกเนี่ยไม่งั้นมันเสียเวลาเปล่านะครับเสียทุกอย่างเลยนะ
พลเอกประยุทธ์รับราชการทหารอยู่ที่กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์หรือทหารเสือราชินีมาโดยตลอดจนถึงผู้บังคับการกรมจากนั้นจึงย้ายไปอยู่ที่กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์และรับตำแหน่งรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นหนึ่งในบุรพาพยัคฆ์ในกองทัพเช่นเดียวกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสองอดีตผู้บัญชาการทหารบก พลเอกประยุทธ์เป็นนายทหารที่มีบุคลิกที่อ่อนนุ่มโดยมักติดคำว่านะจ๊ะต่อท้ายการพูดเสมอเมื่อบวกกับชื่อเล่นจึงได้รับฉายาจากสื่อมวลชนว่าตู่นะจ๊ะ
คนฟังก็เหนื่อยคนพูดก็เหนื่อยนะผมอาจจะพูดเร็วไปบ้างช้าไปบ้างส่วนใหญ่จะเร็วนะ ก็พยายามฟังให้ทันหน่อยแล้วกันนะ จะเห็นได้ว่าผมผมคิดทั้งหมด แล้วก็ทำให้เร็วพูดอย่างเร็วเลยยังไม่ทันใจท่านเลย นะแต่บางคนไม่ฟังเลยแต่ติอย่างเดียวนี่มันก็มันก็สวนทางกันหมดนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคน สวัสดีครับคิดถึงนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการทหารบกต่อจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานับถึงปัจจุบันถือว่าเป็นหนึ่งในผู้บัญชาการทหารบกที่อยู่ในตำแหน่งยาวนานคนหนึ่ง บทบาทของพลเอกประยุทธ์นั้นผ่านตำแหน่งสำคัญมาอย่างโชคโชนอยู่ในกองทัพบกมาเกือบ สี่สิบ ปีนายทหารแห่งกองทัพบกวัย หกสิบ ปีกำลังจะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกและรับตำแหน่งสำคัญที่สุดในชีวิตคือนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นผมอยากให้เกื้อกูลสอดคล้องกันระหว่างคสช สนช สปช ให้ได้ นะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสภา อะไรที่เขาเรียกอะ สภาสีเขียวสภาพี่น้องสภาไม่ใช่นะ นะครับ มีใครมีปัญหาอะไรไหมครับ ขอโทษขอโทษเสียงดังนะ นะจำเป็นนะจำเป็นผมก็เป็นผมนะ นะครับก็ไม่ต้องกังวลใครจะเป็นรัฐมนตรีใครจะเป็นนายกใครก็ก็แล้วแต่เป็นก็เป็นนี่ นะก็ไงเราก็ต้องควบคุมให้เขาทำงานให้ได้แหละใครจะเป็นก็เป็นไปเลยใช่ไหมล่ะหรือใครจะสมัคร ใครเป็นสมัครนายกก็เสนอไปเลยเนี่ย นะฮะอย่ากังวลคนไทยเนี่ยดูคนนั่นหลักไม่เคยดูว่าไอ้เขาพูดอะไรเขาทำอะไรไอ้ที่เขาพูดจริงๆเนี่ยไม่เชื่อไอ้ที่เขาพูดไม่จริงอ่ะเชื่อ
จากนี้ต่อไปต้องติดตามผลงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของไทยว่าจะสร้างผลงานให้เป็นไปตามโรดแมพที่ได้ประกาศไปก่อนหน้านี้และคืนความสุขให้ประเทศไทยเหมือนเนื้อหาเพลงที่ได้แต่งไว้หรือไม่
จะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
หลังจากที่ได้รู้จักนายกรัฐมนตรีคนใหม่ไปแล้วนะคะจากนี้ทุกสายตาก็จะจับจ้องไปที่คณะรัฐมนตรีค่ะซึ่งก็จะเป็นไปตามที่พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีคนใหม่ประกาศไว้ว่าไม่เกินเดือนตุลาคม